างคะ
โอ้ดีใจมากเลยครับแล้วตื่นเต้นมากๆด้วยเพราะว่าเป็นครั้งแรกของวินเลยครับที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับ Coway นะครับผมก็ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแบบนี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้ลองมาได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ
จริงๆเราใช้ Coway อยู่แล้วด้วยไหมคะ
ใช่ครับคือต้องบอกก่อนว่าเป็นคนที่ชอบดื่มน้ำมากแล้วก็ดื่มน้ำเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเครื่องกรองน้ำของ
อืม
Coway นี่คือตอบโจทย์มากแล้วยิ่งตัว
อืม
My Ice นี่คือแบบกดน้ำแข็งได้ด้วยครับก็ตอบโจทย์มากครับ
เรียกว่าฟังก์ชันค่อนข้างใช้งานง่าย
ใช่ใช้งานง่ายด้วยแล้วก็ฟังก์ชันครบนะครับคือมีทั้งน้ำอุณหภูมิห้องน้ำเย็นน้ำร้อนคือทำได้ทุกเมนูเลยแล้วก็มีน้ำแข็งด้วยคือจริงๆผมมองว่าแอบคิดว่าจะเอาไปไว้ที่ร้านด้วยเพราะว่าแบบจริงๆตอบโจทย์มากจริงๆ
เออๆ อันไหนที่วินชอบที่สุดฟังก์ชันไหนที่วินชอบที่สุด
ผมว่ากดน้ำแข็ง
อืม
น่าเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับเครื่องกรองน้ำนะครับเพราะเครื่องกรองน้ำปกตินี่คือต้องบอกว่าอาจจะมีแบบฟังก์ชันมากกว่าแล้วแต่ว่าอันนี้คือแบบมีน้ำแข็งด้วยผมว่าเป็นอะไรที่แบบ ครบแล้วก็ครบฟังก์ชันมากๆครับ
อืมอยากให้วินฝากเครื่องกรองน้ำ Coway นิดหนึ่งค่ะ
ได้เลยครับก็ฝากด้วยนะครับ Coway My Ice นะครับผมเป็นเครื่องกรองน้ำนะครับที่มีคุณภาพมากๆนะครับแล้วก็ตอบโจทย์แล้วก็มีหลายฟังก์ชันมากๆเลยครับอย่างที่เห็นได้ในวันนี้
อืมอะพูดถึงเพลงใหม่ไม่ได้ทันได้บอกเธอ
ครับ ครับไม่ได้ทันได้บอกเธอครับ
อะเป็นยังไงบ้างคะพี่วิน
ก็ฝากเพลงใหม่ของวินด้วยนะครับผมก็ feedback ค่อนข้างดีนะครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆด้วยที่ช่วยกันฟังนะครับแล้วก็มี MV ด้วยในทางยูทูบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังหรือไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถเข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังได้เลย
อืมเพลงนี้มันดูเศร้าอะพี่วินทำไมมันออกมาเป็นเพลงเศร้าอะ
ใช่เพราะว่า <chuckles> ต้องบอกก่อนว่าปกติเนี่ยผมแทบจะไม่ค่อยทำเพลงเศร้าเลยครับก็จะทำเพลงแบบ
อืม
happy มีเพลงมีจังหวะขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอันนี้เป็นเพลงแรกเลยที่เรารู้สึกว่าเออเราอยากลองเปลี่ยน
อืม
mood ด้วยแล้วก็อยากลองทำเพลงที่เศร้าแบบเศร้าจริงๆก็เลยลอง
เออๆ เราได้แรงบันดาลใจมาจากไหนคะความเศร้าใดๆของเรา
เราก็พยายามหาข้อมูลคือตอนแรกเราก็ได้ concept มาแล้วเราอยากทำเพลงเศร้าทีนี้เราก็เลยมาหาเรื่องราวจากคนรอบตัวหรือของตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดึงออกมาแล้วก็มาถ่ายทอดเป็นเพลง
อืม อืมพอมาทำเพลงเศร้าครั้งแรกเนาะมันยากไหมคะมันต้องแบบใส่
ครับ
mood อารมณ์เยอะอะ
ผมว่าก็เป็นความท้าทายรูปแบบใหม่อีกรูปแบบหนึ่งเพราะว่ามันอย่างที่บอกก็คือมันต้องมีการสื่อสารอารมณ์ที่ค่อนข้างชัดนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัว
อืม
MV ด้วยที่เราทำให้ภาพยิ่งชัดขึ้นไปอีกว่าเราต้องการจะสื่อสารอะไรในเพลงนี้
อืมแต่ว่า
จะทอย ที่ทอยมาช่วยด้วยในเพลงนี้เป็นไงบ้างคะ
ใช่ โอ้โฮดีใจมากครับคือผมเป็นแฟนคลับพี่ทอยมานานแล้วครับตั้งแต่ก่อนผมเข้าวงการอีกแล้วพอมีโอกาสได้มาร่วมทำงานกันก็รู้สึกว่าแบบเหมือนสานฝันตัวเองด้วย <chuckles> แล้วก็ผลงานออกมาเนี่ยคือต้องบอกว่าดีมากๆชอบมากๆครับเป็นสไตล์เขามากจริงๆเป็นแบบภาพที่เราคิดไว้เลยว่าแบบอยากได้เพลงประมาณนี้แนวนี้ดนตรีแบบ
เออ อืมเออๆๆ อืมตอนแรกที่เราแบบรู้ว่าจะได้ร่วมงานพี่ทอยเราเป็นยังไงคะตอนนั้น
ตอนนั้นดีใจครับดีใจคือตอนแรกเขาก็วาง concept กันแล้วทีนี้ก็มีการปรึกษาหารือกันว่าจะอยากได้ใครเป็นโปรดิวเซอร์ดีอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รีบเสนอพี่ทอยเลยเพราะเราอยากร่วมงานกับเขามานาน
อาๆ อันนี้คือเราเสนอเองเลย
ใช่ใช่ครับเราเป็นคนเสนอเองเลยเพราะว่าเราฝันว่าถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสเราก็คงแบบเอออยากให้พี่ทอยเขาแบบได้ produce อะไรอย่างงี้
อืมถือว่าเป็นการสานฝันการเป็นติ่งของเราเลยไหมคะ
ใช่ของเราเองเลย
เรียกว่าติดความฮิตเลย
ได้เลยครับ
อ่ะแล้ว
พอปล่อยออกมายอดวิวก็พุ่งแบบพุ่งปรี๊ดเลยค่ะวิว
ครับ ก็ต้องขอบคุณแฟนๆด้วยครับคือทุกคนแบบตั้งแต่วันที่ปล่อยนี่คือทุกคนแบบเห็นนั่งเปิดไม่รู้กี่จอคือแบบเต็มที่กันมากๆเลยแล้วก็แบบจนติด
เออ
Trend โลกอันดับ1 เลยครับก็ดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังก็ลองไปหาฟังดู
เออเออเออ คือ
เราคาดหวังไหมว่ามันจะแบบพุ่งมากขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็คืออยากให้คนฟังเยอะๆมากกว่านั่นแหละคือเรารู้สึกว่าเราตั้งใจกับโปรเจกต์นี้มากตั้งใจกับเพลงนี้มากแล้วก็อยากให้
อืม
อารมณ์ของเพลงนี้ความหมายของเพลงเนี้ยถ้าเกิดว่ามันไป touch ใจกับคนหรือไปเข้าใจเป็นเพื่อนของคนที่รู้สึกความรู้สึกแบบนั้นเราก็รู้สึกโอเคแล้วครับ
อ่ะเพลงใหม่ด้อมวินเมธาวินทำงานหนักแล้วนะเพราะว่าต้องให้ติดเทรนด์โลกอีกรอบไหม
ครับ เพลงใหม่เพลงใหม่ที่หมายถึงว่าเพลงถัดไปใช่ไหมครับก็ฝากด้วยครับผม
อืมเพลงเออเพลงถัดไป
<laughs> ช่วยกันครับฝากครับ
<laughs>
ถามถึงงาน GMM หน่อยค่ะเฮีย
ครับ
สตาร์ลิมปิก
ปีเป็นไงบ้างคะ
Starlympic ครับ ครับผมก็ใน part ของผมเนี่ยจริงๆ part ผมจะเป็น part โชว์ครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามว่ามันจะออกเป็นรูปแบบไหนครับตอนนี้ก็มีการปรึกษาหารือแล้วว่าแบบมันจะเป็นรูปแบบไหนเป็นแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวรอติดตามกัน
ตอนนี้ใกล้เริ่ม
เรา
plan อะไรบ้างยังคะ
ก็เดี๋ยวจะมีรีบซ้อมกันเร็วๆนี้ครับเพราะว่าจริงๆคิวผมค่อนข้างแน่นด้วยก็พยายามหาล็อกคิวเลยแล้วก็วันซ้อมสำหรับโปรเจกต์นี้
แต่ยังไม่ได้เริ่มซ้อมอะไรเลยใช่ไหมคะ
ตอนนี้คือคอนเซปต์มาแล้วครับแต่ว่าเราก็พยายามเร่งดูทุกอย่างให้ออกมาดีที่สุดครับ
คิดว่าโชว์เราจะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมคะแฟนๆแบบจะว้าวอย่างเงี้ย
เป็นไงคะคอนเซ็ปต์
ต้องรอติดตามรอติดตาม
จ้า
พอเรามันจะมีคอนเซ็ปต์อะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็อาจจะโรยตัวมาจากเฮลิคอปเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
เลยเหรอ <laughs>
เดี๋ยวรอติดตามอยากให้รอติดตามครับผม
เออช่วงนี้เราดูแบบว่าวินดูแบบทำอะไรหลากหลายขึ้น
ครับ
ยังมีอะไรที่แบบวินอยากลองทำอีกบ้างไหมคะ
จริงๆก็มีอีกหลายธุรกิจนะครับที่รู้สึกว่าเราอยากจะเข้าไปลองทำดูอยากเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าณตอนนี้ก็ด้วยตารางงานเราค่อนข้างแน่นเราก็เลยรู้สึกว่าเราโฟกัสตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อนแล้วก็
อืมอืม อืม
ในขณะเดียวกันเราก็หาโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วย
อืมอย่างตารางงานตอนนี้ยาวไปถึงปีไหนแล้วคะ
ปีไหนครับ <laughs> ปีหน้าแหละครับผมก็ยังพอช่วงนี้ก็ยังโอเคนะครับผมว่าดีกว่าช่วงก่อนหน้านี้เพราะว่าก่อนหน้านี้คือผมบินเยอะมากแทบไม่มีเวลาแบบพักผ่อนเลยแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังไม่ได้บินเยอะขนาดนั้นก็ยังรู้สึกว่ายังพอมีเวลาที่แบบได้อยู่กับตัวเองด้วย
<laughs> อืมอืม อืมแสดงว่าช่วงนี้เราอยู่ไทยเนาะ
ใช่ช่วงนี้อยู่ไทยใช่ครับ
เออ อ่ะโอเค โอเค
โอเคครับ
ได้